สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเนมนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits วันนี้จะทำ playlist เป็น Blox Fruits ที่หนึ่งนะ แล้ววันนี้จะมา ยังไงเดียเหมือนอยู่ในโลกหนึ่งแล้วเอาของที่บอสมัน drop อะไอ้นี่ให้ รู้จักไหมแบบเหมือนเราตีบอสแล้วมัน drop ของให้แต่มันจะมีบางตัวที่ยังไม่ drop ให้ไงแล้วก็แบบ ตีก่อนดีกว่าเนอะ อยากเอาดาบอันนี้แล้วกัน เจอกันโลกหนึ่งบ๊ายบายเจอกันโลกหนึ่งโอเคทุกคนเราอยู่โลกหนึ่งแล้ว อย่าบอกนะ ว้า เดี๋ยวดูก่อนนะ ไปเกาะโดฟ้า เกาะโดฟ้า ก็ไปเกาะน้ำแข็ง เฮ้ย โอ้ยทุกคนแป๊บนึง ตายแน่ๆเลยเนี่ย น่าไง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีคนจะส่งผลให้ดีใจจังเลย โอ้จะตายจะตาย วิ่ง อุ๊บอุ๊บ เออ ดีนะมีผลประตูช่วยไว้ไม่งั้นสลายไก่ๆแน่ อ่ะ ไปตีบอสกัน เดี๋ยวเราเอาบอส นี่ดีกว่า ขอแบบเหมือนเล่นใหม่อะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อย่าหาว่าไม ตัว ทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนอยู่เกาะคุกนะ โอเคทุกคน ถ้าโดฟาเกิดนะ เดี๋ยวตีโดฟาเสร็จให้มัน drop ผ้าคลุมแล้วก็ไปตีบอสฉลาม แล้วก็น่าจะมีแค่นี้นะน่าจะครบอ๋อ แล้วก็เกาะลอยฟ้า เออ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 สวยแล้วสวยแล้ว Oh no, oh no. โอ้ไม่มีตัวไหนตีเลยอ่ะ โอ้ใจร้ายไปเปลี่ยนเซิร์ฟ โอเคทุกคน ตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อย น่าจะมีคนฆ่าหัวจากเราโอ้ เกิดทุกตัวเลยเนี่ย โอ้ ไม่เกิดสักตัวเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะมีคนฟาร์มแถวนี้ด้วย ช่วยเออใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เออ จะตาย จะตาย No คนแสงไปนี่นะทุกคน เออ ไม่นะ นี่ไงปิดฉากแล้วก็ไม่ยอม ตีบอสตัวดำดีกว่า พี่อันมาทำไมตอนนี้ ช่วย โอเค ไปทุกคนเจอกัน เซิร์ฟหน้า โอ้ บอสเกิด ดีแล้วที่เห็นทางเกือบเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เกือบเป็น ไป เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น โอ้ย ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปที่เกาะลิงกัน ไปสุ่มผล โอเคแล้วก็ตอนนี้ถึงแล้วแต่ มันไม่พอขาดอีก1 วันเอง บอสเกิดพอดีด้วยไง บอสเกิดพอดีด้วย อายจัง ไปทุกคน ไปทุกคนสุ่มผลกั โอ้ 11 นาที PVP PV เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย